เชิญพี่น้องร่วมกันทำบุญ กุศลเกื้อหนุน ในพุทธศาสนา หยุดเวรกรรม เอา
ขอเชิญพุทธศาสนิกชนนักบุญและผู้มีจิตศรัทธาทุกท่านร่วมงานหล่อเทียนพรรษาพัฒนาจิตประจำปี 2567 ระหว่าง 18 ถึง 20 กรกฎาคมนี้ ณ วัดโคกสมานคุณ พระอารามหลวง อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา
จะหนุน
วันพฤหัสบดีที่ 18 กรกฎาคม เวลา 19 นาฬิการ่วมพิธีเปิดงานประธานในพิธีโดยพลตำรวจโทสาครทองมุนี นายกเทศมนตรีเทศบาลนครหาดใหญ่ ชมการแสดงจากโรงเรียนเทศบาล1เอ็งเสียงสามัคคี วันศุกร์ที่ 19 กรกฎาคม เวลา 19 นาฬิกาชมการแสดงจากวิทยาลัยเทคโนโลยีอุดมศึกษาพาณิชยการ วันเสาร์ที่ 20 กรกฎาคม เวลา 17 นาฬิกาขบวนแห่เทียนพรรษาจากชุมชนต่างๆในเขต 4 ถึงพร้อมกันณวัดโคกสมานคุณ ร่วมทำวัดเย็นฟังการแสดงพระธรรมเทศนาร่วมเวียนเทียนในวันอาสาฬหบูชาเวลา 20 นาฬิกาชมและเชียร์การประกวดธิดาเทียนพรรษาชิงถ้วยรางวัลชนะเลิศและชมการแสดงของชุมชนต่างๆ เปิดรับสมัครธิดาเทียนพรรษาช่วงอายุประถมศึกษาปีที่ 5 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 1 สนใจสมัครได้ที่ร้านกัญญาการพิมพ์โทรศัพท์ 0817665319 รับสมัครถึง 13 กรกฎาคมนี้เท่านั้น อย่าลืมร่วมอนุรักษ์สืบสานประเพณีท้องถิ่นสืบต่อพระพุทธศาสนาร่วมงานหล่อเทียนพรรษาพัฒนาจิตประจำปี 2567 ระหว่าง 18 ถึง 20 กรกฎาคมนี้ 18 ถึง 20 กรกฎาคมนี้ ณ วัดโคกสมานคุณ พระอารามหลวง อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา
ทำบุญกันบ้าง ว่างๆก็ไปทำบุญ รู้ตัวไหมเล่าคุณ เราอยู่ไม่ถึง100 ปี อย่ามัวสร้างเวรคิดชิงเด่นชิงดี ถ้ายุ่งยากเต็มที่ เข้าวัดเพื่อตัดปัญหา